จักนางเห็นยังพี่น้องเอ้ยที่ไปซื้อกับข้าวพี่น้องมาพอนาง
สำหรับพี่น้อง
ไปหาเห็ดได้หลายอยู่
ฮะ
หาเห็ดได้หลายอยู่บ่
ได้พอแกงอยู่
แข่งอยู่
บ่ทันลงซ้ำคลิปนะถ้าลง
มาสิลงให้
ฮะ
เอามาสิลงให้
มันเป็นว่า
ว้ายโอ้ย
โอเคนะ
เออคลิปได้สิลง
นี่
ใช้คลิปได้สิลงนึงนะถ่ายจักนาทีสิบเอ็ดนาทีโอเคคลิปเดียวนี้คลิปไปเลยกันบ่
อืม จะไปดู
เอออย่างเงี้ยคลิปนี้มีสิบเอ็ดนาทีนะ
เออตัวสิบเอ็ดแล้ว
เออ
คลิปเดียวต่อ
มึงได้สิเล็ดมึง
สบายดีพี่น้องเซบะมีสองคลิปนะ
มีสองคลิปบ่
อืม
มึงสบายดีพี่น้อง
สำหรับพี่น้องคลิปตัวนี้มันไล่พี่น้อง
ลงตัวนี้ก่อนเนาะ
อืมลงสองคลิปเลย
ไปหาเห็ดเนาะตัวนี้เนาะ
ไปสมบูรณ์ตั้งสำคัญมาแล้วพี่น้องกา
นี่ฮะกดบวกเนาะอัพโหลด
อืม
เปิดการตั้งค่าเอ้าไหนตั้งค่าวะไม่อนุญาต
เห็นมันโลตั้งขา
เออเอ้าไม่ใช่ตั้งค่าวะ
เขาเราเขาเขาบ่ยากวะ
อนุญาตอนุญาตตั้งค่าต้น กำลังเริ่มโหลดพี่น้องเลย กำลังเริ่มโหลด
บอประทัดถ่ายคลิปเนี้ยเขาเอาเสียงมันลงแล้ว มันเอาเสียงมันลง
เออเวลาถ่ายคลิปนะ
<laughs> เออ
บ่เป็นหยัง เออคือแบบว่าถ้าถ่ายคลิปนั้น ตัวปิดเน็ตไว้ก็ได้ปิดเน็ตปิดอินเทอร์เน็ตไว้
เออ มันสั่นลืมปิดเน็ตคัดโทรมาเหมือนสั่น
อืม เขาโทรมาแล้วมันสินั่นมันสิตัด
เอาคือตัด
มันตัดแล้วเขาโทรมาเขาตัดอยู่แล้วเนาะคันเราปิดเน็ตไว้
เล่มถ่าย เล่มถ่ายเริ่มเริ่มใหม่แล้วนะ
เออมันเริ่มใหม่
อ่า
ต้องมันต้องมาตัดต่ออีก
ถ้าถ่ายมันสั่นอะบินคนกว้างได้
เออ
อืมอ้าวกว่ามันมันคือหมูม่วงมันคือ
เมื่อกี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยลี่ลบฝนมาก็เลย อากาศดีอ่ะก็เลยออกมา
เอามาสองเมตรสามเมตรมาฮอดเนาะ
สองเมตรสามเมตร
อืม
กำลังอัพอ่า
โอ้ย
ตัดต่ออยู่พี่น้องเอ้ย อากาศดีเลย
เคยถ่ายมาสร้างคลิปหนึ่งสองคลิป เมื่อวานบ่ลง เข้ามาหา หาตกน้ำ
มื้อเช้านี่ไปกับใครไปหาเห็ดอ่ะ
เดียว
อืม
มันหมวนเนาะ
ไปผู้เดียวกับม่วน
อ่ะ
เออทางไหน
เป็นหา
หวยม่วงนี้
โมงอืมไปนำควรพอดี
เออ
เขาควรภายนา แต่คนก็หาแน่ครับ หากะ พอได้แกล้งไปน้องหาลำเขาดอก
อืม หาเห็ดหวยม่วงเนาะ
อืม ก็หาพอละลำพี่น้อง
สาวจ่อย
พอแกง ไปไปคนเดียวได้เหมือนกัน
หาเห็ด หาเห็ดหรือหาเห็ดดิ
หาเห็ดกรอบพี่น้อง
<laughs> หาเห็ด หาเห็ดหาเห็ด อยู่ห้วยโมง
อืม
ห้วยโมง สายเดี่ยวเนาะ
อืม ทนขนาดแบบกลมแบบไฟฟ้า แต่มือลงขึ้นป้ามือละ จะมันเบิดคักแล้วซั่น พุทโธฮัก ฮักกับป้าพี่น้อง ตกก็บ่แห้งเนาะบ่ได้เวลา ยิบยิบอยู่ ถ้าลงคลิปเครือข่ายได้คนเดียวแหละ
โอ้
อืม เดี๋ยวเครือข่ายมัน ใกล้เลย เออมึงกี่มึงสร้างตัวเออมาตัวเห็นตัวลูกค้า
อืม
บ่ตาเลย
บ่น่าเฮา
อืม
เฮาเท่านั้นมันเอาซ้ำเท่านั้นไปตาแล้ว
นะ ลูกก็ได้ได้
หากระจกมานี่แล้วมื้ออื่นสิจ้างเขายังบ่รู้ว่าสิมีไผมาหรือบ่
อืม
หากโพสต์ลงในเฟซแล้วล่ะ
อืมแค่การแล้วก็สองตาก็จะลกมืออื่น
หาเตรียมไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยสาวจ่อยหาเห็ดผู้เดียวว่าสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง
แม่น มันก็บ่ได้สั่นพี่น้องกันสั่นเด้
อืมเพราะว่านางก็เริ่มเก่งแล้วเริ่มเป็นแล้ว นางแค่ อ่าอ่านหนังสือบ่ได้พี่น้องเท่านั้นน่ะแต่นางอ่าน
ตกมันบ่ได้
ได้เบิดแล้ว
มีแต่กดใจสั่นรัว
มีแต่นางกดใจรัวๆเอา
ๆแม่น
หน้าจอมันล็อกไว้โพดหน้าจอน่ะเบิ่งสิปรับกับหน้าจอใหม่
แป๊บนึง
ให้มันล็อกหน้าจอแบบ จักนาทีหนึ่งอันนี้สิบห้าวิล็อกแล้ว
ไวนะ
ไวโพด
ของเธอบ่ได้หรอก
ของเราหาหน้าที่อยู่ <laughs> ว่าจะล็อกก็ล็อกบีบกดล็อกเองแล้ว
นะ ก็ฮักกับปิดเครื่องไปพี่น้อง กดเป็น
อืม
อันนั้นก็สบายอยู่ก็คอลิ้นไปเรื่อยๆหั้นแหละ สุดท้ายก็ไปหาเฮ็ดแหละ จักสิไปหาน้ำมันก็มันบ่ได้เด้ เนาะมันมา โอเค
สิบสามเปอร์เซ็นต์ล่ะ
เป็นไงนะเครื่องเก่าว่าไว้แต่เครื่องเก่าคาเดียว
อืม นี่ก็ไว้
ไปอยู่
อืมถ้าเขาในเมืองแห่งก็ไว้เครื่อง
ว่า
เครื่องเก่าต้นน่ะบ่ซ้ำเนาะ
เออ
อันนี้มันลองหลับหาที่พุ่นเด้
รุ่นเดียวกันคุณพออันนี้รุ่นเดียวกัน
บ่
อืมชื่อหมอนเดียวกันเลย
อ๋อ
อืมค่าเดียวกัน
ของรุ่นของใหม่พอมินิ
อืม
เออ
รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
เราซื้อเท่าไหร่เรา
เครื่องหมื่นเจ็ดก็ได้
หมื่นเจ็ด
อืม
โอ้ คือแพงเลยเราเราซื้อก่อนบ่
ฮักกับฮู้กัน เนาะ
เราซื้อก่อนโตบ่
เอา มันอาจไปซื้อนะ
อ๋อ
ห้ามมาฮับไปซื้อเด้
เอาของเราคือหมื่นสามซะ
นะบ่ฮู้กันนะ
<laughs> มันคนละรุ่นบ่จัก
ฮักกับบ่ฮู้กันมันคนละก็รุ่นเดียวกันแต่
แม่นบ่
อืม แต่ของเราจะจะมันสิรุ่นหยังบ่จักเอก็
อ๋อคนละรุ่น
มันคนละรุ่น
ของเรามัน เอ ห้าสอง มันหาก็ออกมานี่เครื่อง
แม่นแต่ของเราก็รุ่นเดียวกันนั่นแหละเนาะ โอเค ฝนสิตกแล้วพี่น้องครึ้มแดดแห้ง ลมมาด้วย
ลมเย็นช่วยดีเนาะ
ก็คือน้ำพาแต่ พาไปไปไอ้เทิบหมออย่างนี้
ฮะ
ไอ้เทิบกอกเทิบออกมา
เออ
สุดพุ่นตุกก็มันกลัว ตอนนี้ก็
สาวจ่อยหาเฮ็ดหวยโมงสายเดี่ยวพี่น้อง สายเดี่ยวเลย
ปลาเธอน้ำมันของ นายอีเตี้ยวะ เรื่องเทิบมา
ม่านเฮากำลังม่านเดี๋ยวนี้
ว่าไป
เออ
ว่า
อย่าเอามาเลี้ยงบ่
อืม พ่อ
<laughs> พอเลย
พ่อเลยมาเลยว่า
อืม
ว่าไป
ประมาณเดือนนี้ยังงงเลย
จ้ะ ของเธอนะ
ที่ว่ามันม้าเนาะมันเลือกมัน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 เอาบ่มันเอาบ่เว้นเดือนเนาะ
อืม
อืม
อากาศเย็นๆไปหน่อย อากาศเย็นจั่ว
คลิปต้น
อืม
เอาลงคลิปตอนคลิปตอนโตกันหัวโหลนเมื่อกี้ บางเว้นตัวเขาเบิ่งยังตอนโตหัวโหลนนะ
อืมเอาเลยครับครับ เบอร์คำบอกพี่น้อง
<laughs> ตอนโตหัวโหลนแม่นบ่
จิ้มแควมา
ตีกันพี่น้องตอนเป็นหัวโหลนเป็นมวยปั้มได้เลย
ไม่ว่า จิ้มแควบาดบาดปลา
อืม
จิ้มแคว ครับ
ข้างหน้าโตนบ่ได้เนาะ
เบอร์แต่พี่น้อง
บ่ได้มองบ่ได้หยังเนาะเดี๋ยวนี้ คือสิมีความสุขอยู่เนาะซะ
เออ แม่น
คันบ่คันบ่มีความสุขนี่สิมองหน้า
เออ
หน้ามีออร่าอยู่
อันก็กินข้าวแซ่บอยู่พี่น้อง
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
แม่น
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
นั่นรับ
คิดฮอดไผอยู่บ่
ว่า ฮะ
คิดฮอดไผอยู่บ่
ไม่ได้กินฮอตพี่น้อง อยู่คนเดียวเลย
<laughs> โอ้ยคิดฮอดเฮาเนี่ยก็ได้หมู่คู่ก็คิดฮอดกันบ่
ก็ไปเป็นอย่างพี่น้อยเห็นหน้ากันกับมือเออ
เออ
ไม่ให้กินกัน อากระจุกนะ
แก
คือ เนาะเดี๋ยวคือมันบดฝนนั่นเบิ่ง ก็แล้วนะฮะนั่นก็มา
เออ เดี๋ยวว่าน้องเต้มีคนจากลบกะแล้วบ่
จากแล้วคนตัวปลา
คือสิบ่มีดอกมีเขาเจ้าก็ลบเบิดเลย
คนเราคนกับมัน
บ่ว่ากะมันรุ่นเดียวของเราเบิดเลย
ว่า
มันมีแต่คนดำนามีคนลกกะ รุ่นเดียวกันเบิด
อันนั้นมันจะพูดเนี่ย
โอ้ยมีรถไปเอาเขา
โอ้ยขี่มาเลยครับขี่จักรมาเนาะเป็นเป็นมาให้เขา ว่าสลับเขามามาตี อืมสองร้อยสองร้อย
กะเอาจ้างมาละสามบาทเขาโพสต์ลงในเฟซนะ คือได้คนหรือบ่
แซ่อืม แซ่ลองประกาศลำนานเด้อ
มาประกาศแล้ว
คือหัวหน้าประกาศทีมงาน ถ้าเป็นลงมา
เออบ่ยากดอกเขาเจ้านะ
อืม
ไอ้บอยน่ะบ่ยากดอก
แม่ว่าเช้าพี่น้องจะไปหกโมงสามร้อยจะไป ไปสวนสองร้อย
เออทำไปหกโมงอ่ะ
อืมสามร้อย
โอ้ย เช้าโพดเนาะเอาท่านตื่นเช้าหกโมงอ่ะ
ขึ้นหกโมงตามโปงสามร้อยบาทพี่น้องกินอยู่คาเบิร์ตจะไปสวนวันสองร้อย
เออ
อือ
แล้วพี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมาสุขทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ
ไปเลยพี่น้อง อืม
สาวจ่อยบ่าวไก่พี่น้องเด้อ
ติดตามพี่น้อง สาวจากว่าไก่พี่น้อง มักเสีย
เสี่ยวกันคู่จิ้นกันพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง
สบายดี
ไปเลย